สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงนะคะ ดวงของชาวลัคนาเมษในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งการพยากรณ์เป็นทั้งครึ่งเดือนแรกแล้วก็ครึ่งเดือนหลังคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่ติดตามการย้ายราศีของดาวตรีเทพทั้งสามดวงนะคะ อาจารย์มีการทำไว้เป็นคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะคะ ไปติดตามกันในอัลบั้มนั้นได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงดาวอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่ดาวตรีเทพนะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลอย่างไรนะคะ กับชาวลัคนาเมษเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้บ้างนะคะ เริ่มกันที่ดาวดวงแรกก่อนเลยนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ ยังคงกุมลัคนาอยู่นะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางๆเดือนเมษายนเป็นต้นมานะคะ และจะยังคงสถิตอยู่ที่ราศีเมษนี้นะคะ จบจนไปจนกระทั่งถึงประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ปุตตะตนุนะคะ ตนุก็ไปพันธุเนาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ชีวิตคุณจะค่อนข้างวุ่นวายนะคะ หรือว่ามีเรื่องต้องบริหารต้องจัดการนะคะ เกี่ยวกับเด็กๆลูกน้องบริวารนะคะ หรือว่าบางคนถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย ก็จะมีเรื่องของจ็อบใหม่ๆ เรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ บางคนก็จะมีลักษณะของการต้องไปติดต่อนะคะ กับหน่วยงานราชการอะไรต่างๆเยอะเนาะ ตามลักษณะของคนที่เป็นเป็นบุคคลที่เป็นดาวอาทิตย์นะคะ แล้วก็เขาน่าจะเข้ามามีอิทธิพลอะไรบางอย่างนะคะ กับชีวิตกับตัวของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะ เข้ามาสถิตที่ราศีเมษเนี่ยเขามีคุณภาพเป็นอุดก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาดันดันตนุรักษ์ตัวของคุณนะคะ ไปอยู่ที่ภพพันธุทำให้มีคุณภาพเป็นนิจนะคะ ดังนั้นเนี่ยเด็กบริวารคนในเครื่องแบบข้าราชการต่างๆ จะมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณนะค่อนข้างมากนะคะ บางคนช่วงนี้คุณไฟแรงเอามากๆนะคะ ดาวอาทิตย์มันเป็นดาวธาตุไฟเนาะพอมันมากุมลัคนานะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่ตัวร้อนๆง่าย เป็นไข้ง่ายนะคะ ก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบทั้ง ทั้งความคิดเราทั้งตัวของเรานะ มันจะอยากพุ่งทะยานไปข้างหน้า มันจะอยากไปทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่ถามว่าตัวคุณจะไป action อะไรใหม่ได้มากมายขนาดไหนไหมก็มองว่าก็อาจจะยังไม่ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะคะ เขามาสถิตอยู่ที่ภพพันธุนะคะ แล้วมีคุณภาพเป็นนิจด้วยนะคะ ในหัวอาจจะมีโปรเจกต์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ หรือว่าอาจจะอยากจะทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลยนะ แต่พอไป action จริงๆแล้วทำไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่นักนะคะบางคนก็จะวุ่นวายนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว บริวารนะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์บางอย่างด้วย ตรงนี้ก็อาจก็เลยอาจจะทำให้คุณยังขยับตัวทำอะไรได้ได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นักนะคะ ดาวอาทิตย์ประมาณนี้ต่อมานะคะ อีกดวงหนึ่งนะคะที่ต้องพูดถึงนะคะดาวเกตเนาะดาวเกตอยู่ในเรือนอาทิตย์แบบนี้นะคะแสดงว่าเขาก็จะแฝงแสงนะคะไปถึงเรื่องของลัคนาของตัวคุณด้วยคือดาวเกตนะคะไม่ใช่ดาวหรอกจริงๆเขาเป็นเงานะคะเกตเนี่ยเขาส่งพลังผ่านดาวอาทิตย์นะถึงลัคนานะคะดังนั้นในหัวคุณก็จะค่อนข้างวุ่นวายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆต่างประเทศนะคะหรือว่ามีเรื่องต้องจุกจิกต้องแก้ไขนะเกี่ยวข้องกับบริวารลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่านะคะบางคนก็จะอาจจะมีเรื่องของการวางแผนไปเรียนต่อนะคะแต่ว่าก็ต้องมีเรื่องต้องจัดการนะคะเกี่ยวเรื่องของทุนการศึกษานะคะหรือว่าเรื่องของการจัดการเอกสารจัดการเรื่องจุกจิกจุกจิกกับกับกระทรวงนะคะหรือว่ากับเอ่อกับเรื่องของการจัดการวีซ่าอะไรพวกนี้นะคะก็ค่อนข้างเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะแล้วคุณจัดการอะไรได้ได้ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ด้วยนะคะถ้าเทียบกับปริมาณงานที่คุณทำเนาะ ดาวประจำตัวคุณนะคะสถิตอยู่ในภพ พันธุแบบนี้นะคะก็บอกไปแล้วนะคะส่วนใหญ่คุณจะวุ่นวายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านนะคะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับอสังหาต่างๆบ้านรถที่ดินนะคะหรือว่าต้องแบบช่วยเหลืออะไรบางอย่างคนในครอบครัวนะคะซึ่งเหมือนถ้าถ้าดูจากคุณภาพดาวประมาณนี้แล้วเนี่ยก็ดูท่าทางว่าคุณอาจจะเหมือนเหมือนอยู่ในบ้านแล้วเหมือนเป็นเบ้เขาอะ <laughs> นะหรืออาจหรือว่าคุณอาจจะเป็นเดอะแบกของบ้านก็ได้นะคะคืออะไรอะไรก็ก็เราอะไรอะไรแล้วก็ต้องก็ต้องเป็นแบบก็เขาก็เรียกหาเราอยู่คนเดียวนะคะแล้วคุณก็อาจจะจัดการอะไรไม่ได้มากนักนะคะเราเป็นคนหาเงินเข้าบ้านหรือว่าเราเป็นคนต้องแบกรับภาระต่างๆแต่ว่าเราไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงอะไรกับคนภายในบ้านหรือว่ากับภายในครอบครัวสักเท่าไหร่นักนะคะ ดาวเล็กต่อมานะคะดาวพุธนะคะนะในภาพนี้นะคะยังคงสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะแต่ว่าพอเข้าประมาณวันที่เจ็ดพฤษภาคมไปแล้วเนี่ยนะคะดาวพุธนะคะจะย้ายเข้ามาทับลัคนาคุณนะคะกุมร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะดาวพุธเดิมนะคะเป็นทั้งเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็เจ้าเรือนอริด้วยนะคะพอมากุมร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะแปลว่า เอ่อคุณอาจจะมีเพื่อนฝูงไปมาหาสู่เยอะนะคะมีคนมาติดต่อนะคะมีคนพาไปนู่นมานี่นะคะหรือว่าคุณอาจจะใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะบางคนก็จะมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเรียนการศึกษาอยากจะเรียนนู่นเรียนนี่เข้ามาด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวพุธนะคะเขาก็ยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วยเหมือนกันนะคะอริตนุพันธุนะคะจะคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะหรือว่าอาจจะ มีเรื่องบาดหมางกันด้วยเรื่องของคำพูดจุกจุกจิกจิกเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าบางทีก็มีแนวคิดนะคะหลายอย่างที่ไม่ค่อยตรงกันนะคะกับบุคคลภายในครอบครัวสักเท่าไหร่นักนะคะแล้วมันดันตัวคุณไปเป็นไปเป็นนิดแบบนี้ด้วยแปลว่าถ้ามีปัญหามีเรื่องอะไรกันนะคุณมักจะเป็นฝ่ายที่ต้องถอยให้เขาก่อนซะมากกว่านะคะคือสู้ไปก็เหมือนแบบเถียงเขาไม่ขึ้นนะประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะอ่าเรื่องของดาวพฤหัสกับดาวกับดาวเสาร์และดาวราหูเนี่ยอาจารย์ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะคุณลองไปหาฟังได้นะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกก็น่าจะประมาณนี้นะคะทีนี้พอมาเข้าครึ่งเดือนหลังกันบ้างนะคะครึ่งเดือนหลังนะคะเอ่อจะเริ่มมีดาวเล็กๆอื่นๆก็เริ่มเริ่มเริ่มมีการขยับขยายตัวละนะคะครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวอาทิตย์ของคุณนะคะซึ่งเคยกุมลัคนาอยู่นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาจะย้ายเข้ามาที่ภพกดุมภะราศีพฤษภนะคะดังนั้นนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่มีบุตรหลานบริวารต้องต้องดูแลหรือว่าต้องเสียเงินเสียทองหรือใครกำลังลงลงเงินลงงานกับโปรเจกต์ใหม่นะคะ ทั้งเด็กทั้งบริวารต่างๆนะคะจะเข้ามาทำเข้ามารบกวนกระเป๋าตังค์คุณนะค่อนข้างเยอะนะคะเข้ามารบกวนกระเป๋าตังค์คุณเยอะนะแล้วก็มีเรื่องทำให้คุณต้องเสียเงินด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยปุตตะนะคะมาเป็นกระดุมพระแล้วไปกระดุมพระไปวินาศแบบนี้เนี่ยคุณจะเสียเงินเพราะบุตรหลานบริวารนะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะลงเรียนคอร์สใหม่ๆหาความรู้อะไรใหม่ๆก็ตามทีนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเสียเงินได้บางคนชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะอาจจะมีการลงเรียนศาสตร์ลึกลับอะไรบางอย่างนะคะเช่นเรื่องของโรงเรียนการลงเรียนโหราศาสตร์การลงเรียนไพ่นะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะไปสนใจในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทาง จิตวิทยานะคะหรือว่าเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้าง เกี่ยวข้องกับเรื่องของภายในจิตใจของคนน่ะนะคะเป็นเรื่องที่ อยู่ในวงที่ค่อนข้างแคบนะคะคนอื่นก็อาจจะไม่ค่อยมันคือมันจะไม่ค่อยแมสสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เอ่อ เรียกว่าการเรียนการการเรียนรู้ครั้งนี้ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเรื่องที่มันมันจะให้ผลประโยชน์นะคะกับตัวของคุณเองอะนะคะอาจจะไม่ได้เรียนเพื่อที่จะเอาวุธอะไรเอาใบอะไรนักหนาหรอกแต่ว่าคล้ายๆคุณเรียนเพื่อเพิ่มความรู้หรือว่าเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองซะมากกว่านะคะ ช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะคะอ่า ช่วงประมาณปลายปลายเดือนสักครู่นะคะจะมีดาวพุธนะคะกับดาวเกตนะคะที่เขาจะย้ายราศีนะคะดาวพุธนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเขาจะสถิตกุมลัคนานะคะอยู่ในราศีเมษใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอเข้าสักหลังวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ ราศีพฤษภนะคะภพกดุมภะของคุณนะคะแน่นอนว่ามันเป็นการย้ำความหมายเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายต่างๆด้วยนะคะทีนี้รายจ่ายต่างๆเนี่ยมาจากไหนนะคะดาวอาทิตย์มาตรงนี้เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารใช่ไหมแต่พอเป็นดาวพุธนะคะมันจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนเพื่อนฝูงสังคมนะคะหรือว่าการเดินทางจุกจิกต่างๆบางคนอาจจะมีการซ่อมแซมเกี่ยวกับเรื่องของรถลานะคะหรือว่าต้องจองตั๋วเครื่องบินนะคะจองที่พักไปนู่นมานี่พักผ่อนนอกบ้านนะคะแล้วก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเนี่ยอยู่เรื่อยๆด้วยเนาะใครวางแผนจะลงจะเรียนอะไรเนาะก็น่าจะมีเรื่องของการควักกระเป๋านะคะจ่ายตังค์นะในช่วงตั้งแต่ยี่สิบสามพฤษภาคมเป็นต้นไปอีกสักก้อนหนึ่งด้วยนะคะ ดาวเกตนะคะอ่ะดาวเกตนะคะจะมีการยกนะคะเข้าสู่ ราศีกรกฎนะคะในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะคือวันเดียวกันเลยนะคะก็ดาวเกตเข้าภพพันธุนะคะแปลว่า อาจจะมีเรื่องอะไรยุ่งยากลำบากภายในบ้านสักนิดนึงนะคะเป็นเรื่องที่ชวนปวดหัวหรือว่าบางทีเป็นเรื่องที่เอ่อบางครั้งเนี่ยหาคำตอบในฉับพลันทันทีไม่ได้นะคะหรือว่าบางคนนะอาจจะมีเรื่องของการเรียกว่าพิธีทางศาสพิธีทางศาสนาอะไรบางอย่างนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับภายในบ้านนะบางคนอาจจะมีเรื่องของการทำบุญบ้านใหม่เนาะอาจจะมีเรื่องของการเรียกว่าดีนิมนต์พระมารับบาตรในบ้านนะคะมีการทำบุญบ้านหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาอาจจะมีการแบบเอารถใหม่ไปให้พระเจิมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าบางคนเบาๆหน่อยนะคะก็อาจจะมีการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างเข้ามาในบ้านเนาะ อยู่บ้านนะคะ <laughs> ชาวลัคนาเมษนะคะคุณอยู่บ้านบางทีคุณอาจจะนอนแล้วฝันรู้สึกแปลกๆเนาะฝันถึงบรรพบุรุษนะคะหรือว่าฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างด้วยนะคะอ่าแล้วก็ดาวอังคารกุมเกตนะคะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะอารมณ์คุณจะสวิงสวายได้ง่ายนะคะช่วงดีๆก็ดีๆไปนะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะหนักไปทางแบบขี้หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดรุนแรงด้วยนะคะอังคารในเรือนจันทร์ก็หงุดหงิดอยู่แล้วพอมีดาวเกตนะคะเข้ามาเสริมลัคนาขอขออภัยค่ะเข้ามาเสริมตนุรักษ์อีกนะคะคุณจะยิ่งดูแบบ ไม่ค่อยน่าคุยด้วยสักเท่าไหร่ในสายตาคนรอบข้างนะคะอารมณ์จะแปรปรวนมากๆนะคะในช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายเป็นต้นไปเนาะ เรื่องของเรื่องของการงานนะคะดาวเสาร์นะคะถ้าตามปฏิทินที่อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นปฏิทินดาราศาสตร์ตัดอายอายนางสลาฮิลีนะคะกัมมะเป็นวินาศไปแล้วนะคะกัมมะเป็นวินาศนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องการงานตลอดทั้งปีหกแปดนี้นะคะคุณต้องระมัดระวังเรื่องของความเสียหายอะไรต่างๆเอาไว้ด้วยบางคนนะคะอาจจะถูกย้ายงานย้ายตำแหน่งเนาะไปแป๊กอยู่ในตำแหน่งที่แบบปัญหาที่หาความเจริญยากนะคะหรือว่าไปแป๊กอยู่ในตำแหน่งที่แบบเหมือนถูกแขวนเอาไว้เฉยๆไม่มีงานไม่มีหน้าที่อะไรนะคะส่วนคนคนทำงานเอกชนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการเอ่อการปฏิบัติงานต่างๆนะคะแล้วก็เป็นความผิดพลาดชนิดที่บางทีถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมันย้อนกลับไปแก้ไขยากนะคะแล้วบางทีคุณอาจจะถึงขนาดต้องเปลี่ยนอาชีพออกจากงานนะคะย้ายงานกันได้เลยทีเดียวนะคะอ่าเรียกว่าพฤษภาคมปีนี้เป็นต้นไปคุณก็ต้องดูแลในเรื่องของงานต่างๆเอาไว้ให้แบบให้ดีก็แล้วกันเนาะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอ่องานในแลบนะคะงานในโรงงานหรือว่างานในในพื้นที่ที่ไม่มีใครมายุ่งกับคุณนะคะทำงานที่แบบอยู่ในพื้นที่ปิดลับหรืองานลับๆอะไรต่างๆงานที่เปิดเผยข้อมูลอะไรกับใครไม่ได้นะโอเคอันนี้มันจะเข้ากับดวงนะคะคุณก็น่าจะไม่ค่อยได้รับเอฟเฟกต์ความเสียหายตรงนี้สักเท่าไหร่นักนะคะดาวราหูนะคะกำลังจะยกเข้าสู่ภพลาภะแล้วนะคะตั้งแต่วันที่เอ่อสิบแปดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะดังนั้นนะ ถามว่าชาวลัคนาเมษจะมีโชคลาภไหมอ่าดาวราหูจรมาเป็นเกษตรแบบนี้มีโชคลาภนะคะมีไปเลยสองปีทั้งหกแปด หกเก้านะคะอย่าลืมเปิดประตูดวงตัวเองนะคะสำหรับเรื่องของการซื้อเลขซื้ออะไรต่างๆเอาไว้ด้วยเนาะ ดาวพฤหัสนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ ราศีมิถุนนะคะตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะก็เรียกว่า ระวังเรื่องของการสื่อสารอะไรต่างๆรวมไปจนกระทั่งถึงการเดินทางนะคะอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างประปรายนะคะแล้วก็ระวังเรื่องการสื่อสารการพูดคุยนะคะหรือว่าสัมพันธภาพระหว่างเรากับเพื่อนๆสังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงานเอาไว้ด้วยนะคะ เรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรักนะดาวศุกร์นะคะดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิของคุณนะยังคงสถิตอยู่ในภพวินาศไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนดังนั้นเนี่ยความรักในช่วงช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะพฤษภามิถุนาอาจจะยังไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องรอให้ดาวศุกร์นะคะยกมาทับลัคนาก่อนนะในช่วงตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะความรักถึงจะดีขึ้นนะคะอ่าโอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมหกแปดนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย